ลูกค้าเอ่อช่วงนี้ก็มีลูกค้าโทรมาปรึกษาแอดมินเยอะแล้วนะซื้อชุดสิบห้าไปเบสสิบห้ามันดังไม่สะใจไปเปิดกลางแจ้งไปเปิดตามงานกินเลี้ยงมันดังไม่สะใจใช่ไหมก็ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นสิบแปดไปเลยเนี่ยสิบที่ชุดนี้เลยสิบแปดเดี๋ยวจะต้องจะเปิดให้ฟังมันดังสะใจฝ่าบางเจ้านี่บางทีจะซื้อสิบแปดก็กลัวไม่มีที่เก็บ กับเปรียบเทียบกับสิบห้าแล้วมันก็ไม่ใหญ่กว่าเท่าไหร่นะมันก็สูงมากันฟ้ามากันไม่เท่าไหร่นะลูกค้ามันก็จะได้เสียงที่ดังกระหึ่มฝ่า มันดังกว่าสิบห้าอยู่แล้วมันเบสเบิร์ดมันก็ใหญ่กว่าอยู่แล้วเสียงกลางก็เสียงได้เสียงที่ฟ้างกว่าอยู่แล้วลูกค้า แต่ที่ที่ที่ลูกค้าฟังอยู่คือชุดนี้ สองคูณสองเบสสองใบโครงปั๊มดอกของนากาชินะพันวัตต์ก็แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบขอโทษนะ แล้วก็เสียงกลางจะเป็นสี่ร้อยวัตต์ สี่ร้อยวัตต์นะโครงปั๊มนะแหลมนี่ก็จะเป็นแหลมจรวดแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยวัตต์เหมือนกันก็ชุดนี้จะเป็นชุดคาราโอเกะลูกค้าก็จะมี power หนึ่งตัว power ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะหนึ่งตัวก็ตัวนี้ก็เสียบไมค์ได้สองตัวนะถ้าลูกค้าเสียบไมค์ตัวที่หนึ่งลูกค้าก็มาเร่ง volume ตัวที่หนึ่งนี่สายสัญญาณนะถ้าลูกค้าเสียบสายสัญญาณตัวที่สองลูกค้าก็มาเล่นตัวที่สองแล้วก็จะตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ลูกค้ากดไปที่โหมดนี่เลยบลูทูธก็จะขึ้นถ้าลูกค้ามีการ์ด ยู เอส บี ลูกค้าก็เสียบเข้าไปได้เลยนะตัวนี้จะเป็นเบสของไมค์นะเป็นเบสของไมค์นี่เป็นเสียงแหลมของไมค์อันนี้ก็จะเป็นเสียงกลางของไมค์ตัวนี้เป็นตัว delay ลากเสียงนะของไมค์ตัวนี้จะเป็น echo ของไมค์นะของไมค์ตัวนี้จะเป็น balance ซ้ายขวานี่สำคัญเลยนะลูกค้าต้องเอาไว้ที่ตรงกลาง master master ตัวนี้ก็คือคือ main ตัวควบคุมเสียงทั้งหมดถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องไมค์หอนลูกค้าลด master ลงมาประมาณนี้เสียงไมค์หอนก็จะหายไปนะแล้วลูกค้าก็มาเร่ง volume ที่ที่ไมค์เอานะเปิดเพลงตัวนี้ก็จะเป็นเบสนะเบสก็ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางฮะเสียงกลางเสียงกลางตัวนี้เป็นเสียงแหลมอันนี้เป็น volume volume เร่งเสียงเห็นไหมเร่งเสียงเร่งเสียงทั้งหมดนะ จะเวลาลูกค้าเปิดบลูทูธ ลูกค้าอย่าลืมกดปุ่ม แอล ยู เอ็กซ์ นี่เข้าไปนะปุ่มนี้ลูกค้าไม่ต้องไปกดมัน อันนี้ก็ตัวนี้จะเป็นไมค์เครื่องรับสัญญาณไมค์ไมค์ที่อยู่ในชุดมันจะเป็นไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ลอยคู่นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวรางปลั๊กรางปลั๊กของบริษัทนากาชิแล้วก็ไฟเกินไฟตกเบรกเกอร์ก็จะตัดนะตัวนี้ก็จะเป็นตู้ rack เขาเรียกชุดคาราโอเกะที่เห็นนี่เลยนะพร้อมไมค์พร้อมอะไรพร้อมหมดเลยนะ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย นะก็ได้สายเสยพร้อมเลยนะ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย เนี่ยก็ฟรีค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทางชุดนี้ก็เป็น เขาเรียกชุด power สองตัว แต่ตู้ก็เป็นโครงปั๊มเหมือนกัน เสียงกลางก็เป็น สี่ร้อย วัตต์เอ่อ power สองตัวก็จะเป็นระบบสเตอริโอแยกเบสแยกกลาง power ตัวล่างตัว สามสิบหก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะ จะ ก็จะมาทำกลางก็จะทำเบสขับเบสอย่างเดียวนะ ตัวบน หนึ่งหกห้า พันวัตต์พันวัตต์ก็มาทำกลางอย่างเดียวสองใบ มันจะแยกกลางแยกเบสนะเวลาเวลาร้องเพลงอะไรพวกเนี้ยก็จะมี pre อีกหนึ่งตัว pre ก็เชื่อมต่อก็บูเชื่อมต่อบลูทูธเล่นการ์ด ยู เอส บี เล่นไมค์ได้สองตัว ชุดเนี้ยลูกค้าสามารถทำระบบสี่คูณสี่ได้เลย เพราะว่าเป็นชุดสี่คูณสี่อยู่แล้ว ลูกค้าสามารถมาเพิ่มตู้เป็นสี่คูณสี่ สี่ใบเลยนะ เป็นชุดสเตอริโอนะ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกัน ก็พร้อมสายพร้อมเปิดพร้อมอะไรเลยนะก็เก็บเงินปลายทางเลยนะ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทางหรือให้ทีมงานไปส่งก็ได้ ชุดที่สามลูกค้า ตัวนี้จะเป็นโครงหล่อละโครงหล่อโครงหล่อวัตต์มันก็จะไม่เหมือนโครงปั๊มโครงหล่อโครงปั๊มพันวัตต์โครงหล่อเนี่ยก็จะเป็นพันสองร้อยวัตต์วัตต์มันจะสูง คือถ้าสติ๊กเกอร์สีแดงเนี่ยจะเป็นมันจะเป็นโครงหล่อ เสียงกลางก็ตัวเดียวกันนะสี่ร้อยวัตต์ เสียงกลางก็สี่ร้อยวัตต์ก็เป็นโครงปั๊มแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบห้าจะเป็น power ตัวเดียวละ เพราะว่าตัวนี้ก็คือเป็น เอ็น เค สามสิบหก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ก็จะได้ pre pre ก็ของนากาชิก็จะมีการ์ดเล่นการ์ด ยู เอส บี ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้กดไปที่โหมดของกดไปแล้วตั้งค่านากาชิก็จะขึ้นเลยนะเป็นบลูทูธของนากาชิ ก็ถ้าลูกค้าเสียบไมค์ลูกค้าเลือกได้ฮะไมค์นี่จะเล่นได้สองตัวนะสองรูสองตัวเลยนะถ้าลูกค้าเล่นรูที่หนึ่งลูกค้าก็มาเล่น volume ตัวที่หนึ่งถ้าลูกค้าเล่นเล่นตัวที่สองรูที่สองลูกค้าก็มาเล่น volume ตัวที่สองพร้อมสายพร้อมเปิดเลยนะ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย สองหมื่นเก้าพันสามร้อย นะก็ฟรีค่าขนส่ง ก็เก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางพร้อมสายพร้อมหัว speakon ยาวสองเมตรถ้าลูกค้าจะเอาเพิ่มลูกค้าบอกแอดมินได้เลย ชุดนี้ก็เป็นชุดธรรมดาก็คือเป็นโครงปั๊มพันวัตต์โครงปั๊มสิบแปดนิ้วนะก็ตู้เป็นตู้ตู้สูตรนี่จะเป็นสูตร บี วี สูตร บี วี มันก็จะได้เสียงกระแทกกระแทกนะลูกค้าถ้าลูกค้าชอบร้องเพลงไม่ชอบกระแทกก็เอาเป็นเลือกเป็นออเดอร์หกราคาเท่ากันนะดอกตัวเดียวกันส่วนตัวบนก็จะเป็นสี่ร้อยวัตต์เป็นตู้ทรงคางหมูนะตู้ทรงคางหมูอย่างนี้เลยนะมีรับประกันหนึ่งปี สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ก็ฟรีค่าขนส่งนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางก็ในชุดเนี่ยเสาจะมีเสาไปให้ด้วยนะ ถ้าลูกค้าไม่เสียบเสาลูกค้าตั้งตู้อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นขายางอยู่แล้วไม้ไม้พวกเนี้ยมันจะเป็นไม้เนื้อแข็งตากฝนไม่ได้นะแต่ว่าน้ำหกได้เหล้าหกได้ ลูกค้าเห็นกล่องนี้ไหม กล่องนี้ไม่ใช่กล่องธรรมดานะ เวลาส่งขนส่งนะลูกค้าไม่ได้ส่งแบบไม่ได้แพ็คกระดาษส่งขนส่งอย่างนี้ไม่ใช่นะลูกค้า โรงงานต้องเอากล่องเนี้ย ทั้งกล่องนะทั้งพอซับพร้อมสายแล้วนะเอามาเข้าในนี้อีกทีนะ ตีตีกล่องแล้วก็ปิดฝาอย่างนี้อีกทีฮะเวลาขนส่งเข้าไปเข้าไปโยนมั่งอะไรมั่งนะ อย่างเงี้ยตะปูก็อย่างเงี้ยตีตะปูลูกค้าก็ไปแกะได้เลยนะไปตีตะปูอย่างเงี้ยลูกค้าไปแกะออกได้เลยแกะง่ายๆนะเพราะว่าไม่ได้ทากาวจะประกบ ประกบรอบด้านอีกทีหนึ่งกันกันขนส่งมีมีปัญหาเรื่องขนส่งนะลูกค้า